ขายของนะนี่
อ๋อขอขอโทษครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย้
อุ๊ย
เอ้ยตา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 ยมาสามสี่
สวัสดี อะไรนะเพิ่งมาเมื่อกี้สามสิบ
สามสี่ไป
อ๋ออุตส่าห์ดีใจว่าเพิ่ง
สามสี่ไป
เพิ่งเพิ่งเปิดมาปุ๊บสามสิบนี่ก็
ของดีของถูก
อะไรครับ
ต้องชมไลฟ์สดที่นี่นะคะนี
ทำไมไม่ถ่ายไปทางนู้น่เลยครับ
อะไร เอาแค่นี้แหละขายอะไรก่อนเรา
อะไรก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอยู่กับแผนกเครื่องครัวจ้ากลับมาอีกแล้ว
เอาเราเรา เรา เราจะขายนี่พี่
พี่สันนะพี่สันอีกแล้ว
ก็สั่นให้นะรู้มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า อะไรที่อะไร แขก
อะไรนะหม้อแขกค่ะคุณลูกค้าค่ะหม้อแขกนี่ใบใหญ่แบบนี้
หายไปนาน หายไปนาน
ทุกคนก็จะคิดว่าหายไปนานกลับมาแล้วค่ะของเข้าแล้วขายดีมากเป็นสแตนเลสนะคะคุณลูกค้า
อืมใช่ครับ
เป็นสแตนเลสถามว่าหม้อแขกไว้ใช้ทำอะไรคะ
เอาไปรับแขก
ไว้รับแขกเหรอพี่เออใช่พี่
เอารับแขก
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เอา ชื่อเขาก็บ่งบอก
หนู ไม่หนูนึกว่าหม้อแขกคือแบบว่าเหมือนว่า
อะไร เอ้า ว่าอะไร
ของมาจากประเทศแขกอะไรอย่างนี้ใช่
เออเออเอาไปละเอาไปเอาไปรับ
หม้อรับแขกก็ก็เรียกหม้อรับแขกสิเออหม้อรับแขกค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นหม้อที่ไม่สมควรเอาไป
อ่ะ
ใส่เตาแก๊ส
เออ
ไม่ควร
เอาไปไปรับแขก
เอาไว้พักอาหารนี
อ๋อครับผ่ม
ไว้พักอาหารให้ดูสะอาดสะอาดน่าทาน
เดี๋ยวตะมุกมากโอ้
นี่ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะงานเลี้ยงเนาะ วันเกิด
ใช่
วันโกนงานบวช
วันพระวันจอดวันอะไรวันชีวันเนนก็ได้หมด
วันพระเอาเอาใส่ไปวัดก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
วัดก็ได้นี่
ก็ผักข้าวไง
ใหญ่นะนี่พี่กว้างเท่าไหร่ผัดข้าวแล้วก็ใส่นี้หรอ
หม้อ หม้อแขกหมายถึงหม้อที่ไว้พักข้าวพักอะไรเขาเรียกพัก
อ๋อพักอาหาร
พักพักอาหาร
พักอาหารเป็นสแตนเลสนะคุณลูกค้านี่
อืม เบอร์อะไรครับ
ขนาดสามสิบเซนคือความกว้างของพี่
อืมมันคงไม่ใช่ความคิดหรอกบอกว่าเนี่ยนะ
สามสิบเซนจ้ะคุณลูกค้าไซส์สามสิบเซนวันนี้เห็นใหญ่ๆแบบนี้ เห็นใหญ่ๆแบบนี้คุณลูกค้าบอกราคาแล้วจะตกใจ
ขายเท่าไหร่ครับ
บอกราคาแล้วจะตกใจเท่าไหร่คะพี่ หาราคาไม่เจอนะคะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านสรรพคุณก่อน
เออนะอ๋อ อ๋อสรรพคุณ
เขาบอกว่าต้มอาหารทั่วไปพี่
แล้วแต่ ได้ครับไม่เป็นไรอุ่นต้มต้มเดี๋ยวมันจะไหม้มันจะดำ
แต่ว่าห้ามใช้กับไมโครเวฟนะคุณลูกค้า ใบใหญ่ๆแบบนี้พี่เน่งขายเท่าไหร่สรุป
อยากได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไป
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
ร้อยสามสิบ
ไม่ขาย
ไม่ขายนะเอาไม่ขายก็เอากลับไป
หมายถึงว่าราคานั้นเราไม่ขา
อ๋อร้อยสามสิบไม่ขายร้อยสามสิบไม่ขายเท่าไหร่ดีเนาะเปิดประมูลเอาคุณลูกค้าจะให้เท่าไหร่เนี่ย
ย เอา ยี่สิบ
ไม่มีใครคุยกับเราเลยพี่ แล้วให้เท่าไหร่ดีคะใบนี้
ให้ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
พี่เน่งให้ร้อยเดียวมีใครจะจ่ายมากกว่าร้อยหนึ่งไหมคะ
ร้อยเดียวครับ มันประมูลแล้วไม่ให้สูงก็ได้นะ เริ่มต้น
หนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าหนึ่งร้อยบาท
เออ อ๋อ
นี่แบบนี้เลย
จริงครับ ฝาสุดยอดเลยนะ นี่
แข็งแรงทนทานพี่สอนหนูเนาะ
สะเทือนห้อนหัวระ
<laughs> ก็พี่สอนหนูแบบนี้เนาะหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าใครจะรับทักมาจ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
เขามีกล่องใส่ให้สวยงามนี่
ในกล่องมีอะไรให้พิเศษอีกไหมไม่มีไม่มีนะ
เก็บไม่มีแล้ว อันเดียวกัน
อ่ามาต่อมาต่อ
อ่ะ
อันนี้เป็นกล่องใส่ถาดใส่อาหารแบบสแตนเลสเหมือนกันนี่คุณลูกค้าคะ
กล่อง ขาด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  กล่องอาหารเนี่ย เอาอย่างดีเนาะ
กล่องอาหาร เขาเรียกถาดหลุมเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ถาดหลุมสมัยนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่ถาดหลุมมีฝาปิดให้ด้วยอ่า
นี่ของเรามีบางรุ่นไม่มี
ใช่
ที่อื่นไม่มีแต่ของเรามี
ใช่ไหมอ่าถาดหลุมแบบฝาปิดแบบนี้คุณลูกค้าคือแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไปจัดเลี้ยงสัมมนาอะไรก็ได้เนาะพี่เนาะที่แบบดูดูแบบดูแบบดูแบบเขาเรียกอะไรนะถูกสุขลักษณะอนามัยถาดหลุมรุ่นเก่าเขาจะไม่มีฝาเนาะหรือคุณลูกค้าจะห่อไปไปทานใช้เป็นห่อก็ได้เนาะพี่เนาะ
อ่าแพ็คอาหารไง ดูดีอ่ะ สะอาดสะอ้าน
คุณสมบัติพิเศษของถาดหลุมก็คือเขาจะมีหลุมเยอะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะได้ทานอาหารครบ
ดูดีอ่ะ ยังไม่พัฒนาไงมีจะหลุม
อ่าทานอาหารครบครบอะไรนะครบห้าหมู่เนาะมีผักมีผลไม้มีข้าวมีโปรตีนใส่ได้ไม่ก็คือแยกช่องชัดเจน
อ่า ห้าหมู่เลยห้าหมู่เลยเหรอ
ห้าหมู่อ่า
แค่สองหมู่ก็แย่เลยนะ
มันมัน
เมื่อยขี่รถไกล
<laughs> สองหมู่ก็เว้ยแล้วอ่ะอันนี้ก็ราคาพิเศษคุณลูกค้าขาน้องขายแบบนี้มีฝาปิดให้ด้วยมีฝาปิดให้ด้วยนะจ๊ะที่อื่นบางทีขายร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
เอา อืม อ่า ไม่มีฝา
อ่ะไม่มีฝาให้ด้วยอันนี้สแตนเลสนะคุณลูกค้าวันนี้เราขายพิเศษเลยพี่เหน่งให้เท่าไหร่อันนี้ คิดนานอีกแล้วพี่ถูกๆเราไลฟ์สดพี่ขายแพงไม่ได้หรอก
เดี๋ยวดูราคา
พี่ต้องให้กำให้ดูแลลูกค้าไลฟ์สดหน่อย เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่
หนูถ้าหนูขอนะหนูขอร้อยยี่สิบอะ
ไม่ให้
ไม่ให้แก
ไม่ให้
ให้เท่าไหร่ว่ามาร้อยยี่สิบ
ไม่ให้ไม่ขาย
ไม่ให้ให้เท่าไหร่ว่ามา คิดนาน
เหมือนเหมือนจะข่มขู่ไงไม่รู้
<laughs> ร้อยยี่สิบไม่ให้โอ้พี่จะขายแพงกว่าร้อยยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ถูกกว่านั้นอีก
อุ้ยพี่ร้อยยี่สิบก็โอเคแล้วแหมตั้งสี่ช่องมีเป็นสแตนเลสด้วยมีฝาปิด
ไม่เอาไม่เอา ลดลดแล้ว เขาลดราคา
ลดให้อีกเหรอ
ใช่
ลดให้อีกเหรอ
จ้า
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว
จ้า
เอาจริงนะตัวใครตัวมันเด้อ
นี่โอ้ยดิ
ไอเฮียถามพี่บอก
เอาเงินจ่ายเองให้ก็ได้นะมาทิ้งก่อนนะ
เอาคุณลูกค้าพี่เด่น confirm อันนี้เขาเพียงขายร้อยเดียวนะ
จ้า
ร้อยเดียวคุณลูกค้าใครจะรับถาดหลุมใส่อาหารเนาะ
ครับถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วครับ
แบ่งแยกอาหารได้ชัดเจนแล้วก็มีฝาปิดถูกสุขลักษณะอ่า
อ่า ใช่อ่า
ร้อยบาทพอคุณลูกค้า
ใช่ครับ
แต่ว่าของมีเยอะไหมไม่เยอะนะเนี่ย
ไม่มีเยอะครับไม่ใช่นี้ครับ
มีประมาณ
สิบกว่าชุด
มีประมาณสิบกว่าชุดนะคะคุณลูกค้าราคาร้อยเดียวมีของอยู่สิบกว่าชุดใครจะทักมานะคุณลูกค้าแคปหน้าจอแล้วทักไปหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทค่ะถาดหลุมพร้อมฝาปิดที่
ครับ อืม ใช่ครับ ตามครับ
Taweekit Supercenter ค่ะ
โอ
เป็นสแตนเลสนะคะเย
้ศูนย์รวมความสุข ความสุขทุกครอบครัว
้ พี่ท่อง mission ทวีกิจให้ฟังหน่อย เมื่อเช้าพี่ท่องเสียงดังมากเลยเด็ก
หรอ
เออเมื่อเช้าพี่ท่องดังมากเลย
ทวีกิจ อืมกูประชดใครหรือเปล่า
ทวีกิจ จริงๆได้ยินแต่เสียงพี่เมื่อเช้าอะเร็ว
ไม่น่าแล้วเสียงคอเสียงคอแหบ เจ็บคอไม่หาย
เร็ว Mission ทวีกิจเร็ว
บริ Mission ทวี
ทวีกิจบริการดี
ดีเยี่ยม
ทวีกิจ
บริการดีเลิศ
ทวีกิจ
ศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัว
ครบไหมเนี่ย
ไม่ครบ
ไม่ครบ
หายคน
หายข้อหนึ่ง
ไอ้คำไหนไม่รู้
เอ๊ใครเติมให้ได้บ้างเนาะ Mission ทวีกิจคุณลูกค้าถ้าใครมาช้อปปิ้งเช้าๆนะช่วง
จะได้ยินเสียงเสียงนกเสียงการ้องกิ๊กกัก
จะได้จะได้ยินเสียงแบบมาเต็มเลยนะ Mission ทวีกิจ
อ่า
New Normal ทวีกิจอะไรอย่างงี้เอออ่ะ
ภาพจับกลุ่มคุยกันเสียงดัง
เอออันนี้ข้อไหนเนี่ย
ข้อหกข้อหก ข้อหกอ่ะขายของขายของ
ขายของขายของค่ะ
โอ้
กล่องก่อนไหมพี่
ขายกล่องก่อนไหม
นี่กล่องกล่องกล่องถนอมอาหารค่ะคุณลูกค้าทำไมต้องใช้คะทำไมต้องใช้กล่องถนอมอาหารใช่ไหมคะ
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ สะอาดสะอาดไง อืม
ตู้เย็นถ้าเราแบบว่าใส่กล่องไม่ดีกลิ่นไม่กลิ่นนะพี่
กลิ่นแล้วมันเหียด้วยนะ
อ่ามันเฮียด้วย
มันหกมันหก
หกเฮียด้วยแล้วก็ แล้วก็อาหารไม่สดด้วย
มันเน่า
อาหารไม่สดด้วยสังเกตสิเวลาที่เราใส่แช่ผักเผือกอะไรเนาะพี่เนาะ
มันเปลี่ยนสี
อ่าจะเหี่ยวด้วยเปลี่ยนสีวิตามินหายด้วยอ่าสารอาหารสูญหายไปด้วยรสชาติก็เปลี่ยนด้วยเพราะฉะนั้นใครคุณลูกค้าที่แบบว่ามีอยู่บ้านอยู่ไกลตลาดหรือว่าไม่อยากจะช้อปปิ้งบ่อยไม่อยากออกไปตลาดบ่อย
รสชาติสารอาหารหาย ถูกต้องครับ ไกล ไกลขนาดไหนอ่ะ
ต้องมีต้องมีกล่องถนอมอาหารติดตู้ไว้ติดตู้เย็นนะไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะ
ไกลไหม ที่บ้านอยู่ทุ่งกุลาเหรอไกล
คุณลูกค้าที่ไม่ออกออกออกตลาดมีพี่บางคนอยู่ไกลแล้วแบบไม่ได้ไปซื้อของบ่อยอย่างเงี้ยเอออยากให้อาหารสดใหม่ผักผลไม้เนาะพี่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาให้สดใหม่อันนี้เอาใส่ช่องดิฟก็ได้นะช่อง
อันนี้จะซื้ออันนี้จะซื้อไปไว้ทุ่งนา
ช่องฟรีซเออ แล้ววันนี้เราขายพิเศษด้วย
สามชุดเหรอ
สามกล่องนี้คุณลูกค้าขาสามกล่องนี้นะคะพี่เหน่งจะให้กี่บาทพี่เหน่งว่ามาเลยขายไปสามกล่องเลยพี่ให้ให้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ถ้ากล่องเดียวขายหกสิบเก้านี่โชว์กันตรงนี้เลยแต่เราไม่ขายอันนี้เพราะว่าเราลดพิเศษให้อ่ะเนี่ยกล่องเนี้ยคุณลูกค้าได้ซื้อกล่องเดียวหกสิบเก้าบาทวันเนี้ย ได้กล่องไซส์นี้อันนึงแล้วก็ได้อันเล็กอันกลางกับอันเล็กไปอีกแล้วพี่เหน่งขายเท่าไหร่วันนี้ขอขอพิเศษขอพิเศษ อย่าขายแพง
สามใบ
สามใบขาย
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้โหขอบคุณมากตกเฉลี่ยใบละร้อยสามสิบหารสามร้อยยี่สิบเก้าหารสาม
ครับผม ตกเลข
เอ๊ะ เอาคุณลูกค้าคิดเอง
ตกเลย
ร้อยสามสิบ สองกล่องเท่าไหร่
เอา
ร้อยสามสิบหารสามแล้วพี่หกสามเท่าไหร่
หกสามเท่าไหร่
สิบแปด คิดเก่งๆนะ
นี่ นี่มามาถามช่วงช่วงคิดเลขเลยเนาะ
ร้อยร้อยยี่สิบเก้าหารสามพี่นี่เดี๋ยวคิดให้เลยคุณลูกค้าคุ้มค่าไหมหารสาม
ร้อยยี่สิบเก้า หารสาม
ปึ้ง
สี่สิบสามบาท
กล่องละสี่สิบสามบาทคุณลูกค้ากล่องละสี่สิบสามบาทได้ไปทั้งหมดสามใบเลยตกเฉลี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใครจะรับกล่องถนอมอาหารราคาพิเศษอันนี้ก็ของมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเซต
อือฮึ
ยี่สิบกว่าเซตนะราคานี้คุณลูกค้าใครสนใจอยากได้ราคาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททักมานะคะกล่องถนอมอาหาร
อืม ใช่ครับ
ของของแผนกเครื่องครัวเนาะ
ถูกต้องครับ
จบไลฟ์สดถ้ายังถ้ายังมีของคุณลูกค้าทักมาได้เนาะก็ นี่อันนี้ใส่อะไรไซส์นี้
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู ใส่หอมใส่กระเทียมก็ได้แบบเราสับสับกระเทียมไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้
อ๋อใส่อะไรกัน อืม ใส่ได้หลายอย่าง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เกือบไปเกือบหัวแตกไป
โอ้ยเหรอ
เป็นไรเราหนูดูแล
ซุปเปอร์ล็อกนี่อันนี้ข้าวเหนียวใช่ไหมอืม
อ๋อมีกล่องมีตัวล็อกแน่นหนานะพี่
เหนียวนอนแห้งอืมสุญญากาศ
สุญญากาศใช่ไหมเป็นระบบสุญญากาศก็เลยทำให้เก็บความสดของอาหารได้นานเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
รับรอง ป้องกันแบคทีเรียไง
ป้องกันแบคทีเรียด้วยมาต่อจากชั้นมาใหม่คุณลูกค้าขาอันนี้ยังไม่เคยขายเลยเนาะพี่
พูดไม่ถูก ถูกต้องโอ้ฉันข้ามมุมด้วยนะนี่อืม
ชั้นมาใหม่ อะไรนะพี่
อันนี้ก็จะสงสารเงาะ
ชั้นมาใหม่คุณลูกค้าเป็นชั้นใครยังไม่ได้ชั้นพลาสติกวันนี้เกรด
เกรดเอ
A มาใหม่เกรด A มาใหม่แข็งแรงทนทานวางของได้สามชั้นพี่เด็กมุมกล้องโอเคไหมมุมกล้องโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ วางได้สามชั้นคุณลูกค้าราคาวันนี้พิเศษเลยปกติสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยเก้าเก้าไป
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
วันนี้พี่ขายเท่าไหร่
วันนี้จะขายร้อยแปดสิบเก้าบาท
ร้อยแปดสิบเก้าบาท ร้อยแปดสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสามชั้นเป็นพลาสติกเกรด
สามชั้น
A ด้วยนะราคาไม่ถึงสองร้อยชั้นวางของหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทคุณลูกค้าใครจะรับทักมาน้องมีของอันนี้มีเยอะหน่อยเนาะ
สามชั้น
ประมาณสามสิบถึงอยู่ไหมพี่
ไม่ถึง
ยี่สิบห้าป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยเท่าไหร่
เอายี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
มียี่สิบชุด มียี่สิบชุดคุณลูกค้าราคาพิเศษเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทใครจะรับทักมามีสีชมพูนะคุณลูกค้าใครชอบหวานๆเอฟสีชมพูนะจ๊ะนี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม เหนียวเหนียวเหนียว
วางอะไรก็ได้นี่คุณลูกค้า วางเครื่องปรุงวางกาแฟวางผลไม้วาง อุปกรณ์ต่างๆเนาะพี่เนาะร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้า และที่สำคัญยังไม่พอนี่เลยจ้า
นี่สีอะไรไม่นี่สีชมพู
สีฟ้าก็มาจ้านี่ก็ยังราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้า
ครับ แปดสิบเก้าบาทเท่ากันเลย
นี่ สุดพิเศษเลยสองร้อยกว่าบาทวันนี้เราขายหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าใครจะรับทักมานะคะกับชั้น
ครับ
วางของอเนกประสงค์สามชั้นนะคะกับแผนกเครื่องครัวสินค้ามาใหม่มีใครพูดอะไรกับเราไหมพี่ไม่มีเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
พี่ เราอะเรตติ้งตกแล้วนะเนี่ยหลังๆมาพี่หนูไลฟ์มาไม่มีใครคุยอะไรกับหนูเลยนะ ไม่มีคุยอะไรจริงๆ live score คุณลูกค้าแบบสี่สิบห้าสิบคนแบบ
ตายแล้ว นี่ครับ ชั้นเข้ามุมครับ
ไม่คุยฉันเข้ามุมจากคุณลูกค้าคุยคุยกับเราหน่อยนะคะเออสินค้าเราเป็นยังไงบ้าง
ต่อไปครับชั้นเข้ามุมนะครับ นี่ครับ ต้องอยู่ต้องอยู่ในห้องน้ำ
เออ
อ่านี่
ซ้ำซากขายแล้วขายอีก
ขอได้ครับอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวโดน นี่ของเราคนเขานี่เดี๋ยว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 
อันนี้ฉันเข้ามุม
อาจารย์เข้ามุม
ฉันเข้ามุมดียังไงสำหรับคุณลูกค้าที่มีพื้นที่คับแคบ
อันนี้ไว้ในห้องน้ำดูไม่จำเป็นต้องไว้
อ่าห้องน้ำก็ได้
ไม่จำเป็นไว้ที่ห้องน้ำนะ
ไว้ได้ทุกที่ที่มีมุม
ไว้ตรง ที่มุมมุมบ้านมุมอะไร
เออชั้นเข้ามุมคุณลูกค้าค่ะประหยัดเนื้อที่แต่มีชั้นเก็บของอีกหนึ่งอันเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมทรงอะไรอย่างนี้เขาจะวางเข้ามุมไม่ได้ไงเออนี่
ตรงไหนครับ มุมอย่างเดียวครับ
อันนี้ต้องมีมุมนะบ้านไหนไม่มีมุมอย่าซื้อไปนะคุณลูกค้าเดี๋ยวไม่มีที่วางนะคะ
มีทุกบ้านครับ มุมนู่นมุมนี่ครับ
ชั้นเข้ามุมราคาเท่าไหร่คะอันนี้วางได้สามชั้นวางของได้สามชั้นค่ะ
มีสองสีนะร้อยห้าเก้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ก็บอก
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าใครสนใจยังมีของนะฉันขอให้เข้ามุมนี้ใกล้จะหมดแล้วมั้งพี่
ใกล้แล้วเต็มที่ครับ
ใกล้หมดแล้วคุณลูกค้าเอาขายดีใครสนใจยังไงอันนี้เกรด
ขายดีเนาะ
A นะคะคุณลูกค้าเกรดพรีเมียมเห็นว่าขายถูกๆอย่างนี้ของไม่ดีไม่ใช่นะถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพแวะมาดูก่อนถูกใจแล้วค่อยซื้อเนาะโอเคค่ะร้อยแปดสิบเก้านะ
นี่เก็บเอนี่เก็บเอ อืม ใช่ครับใช่
เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้า
ฮะ
ร้อยห้าเก้า
ร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าร้อยห้าสิบเก้าบาทมีไอ้นี่ด้วย
ยัง ยังจะมากระซิบกันอีก
อันนี้มีมีเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบบ
อันนี้ถ้ามีน้ำขังก็จะไหลลง
อ่า วางในห้องน้ำได้ไม่เป็นปัญหาเนาะเพราะว่ามีช่องระบายน้ำด้วยอ่านี่วางสบู่วางแชมพูหรือวางสิ่งของต่างๆอ่าวางอะไรก็ได้ที่
อืม ถูกต้องถูกต้อง จิ๊กจุกจิ๊กกักอะไรประสงค์
อะไรที่แบบว่าไม่รั่ว
กิฟเซ็ตกิฟกิฟกิฟเซ็ตอะไรเงี้ย
เออ ใส่น้ำไม่ได้นะฉันเนี่ย
โอ้ เบื่อจริงๆเลย
เอาเบอร์จริงๆ
ใส่ใส่ขวด
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้าประมาณนี้ประมาณนี้ไลฟ์สดแผนกเครื่องครัววันนี้นะคะก็สินค้ามาใหม่มีประมาณนี้พี่เราจะขายดีไหมอ่ะ
ขวดใส่น้ำใส่อะไรไหม อายุ มาช้าหน่อยเนาะ ขายสิขายไป ไปน้ำพี่มาแล้วทำไมนะ
ขายก็ต้องขายครบอ่ะพี่มาขายขาดขาดเกินมันไม่โอเค
ทำไมไม่ขายนี่ด้วยล่ะดิ
ก็ต้องขายจริงๆพี่คิดว่าหนูจะไม่ขายหรอ
เช็ดชู่เช็ดชู่
เอาพี่ขายทิชชู่จริงเหรอ
เช็ดชู่นะครับ
อันนี้เป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่
ครับผม
ลายลิขสิทธิ์นะคะ
ชิป
อันไหนอันนี้เหรอนั่นไงเห็นไหมล่ะสองร้อยเก้าบาทโอ้ย
สอง
ถูกจังเลยใช่ไหม
เธอคุณสวัสดีตายยังสวัสดี
หรอ จะซื้อไปทำไมอ่ะ เคลื่อนที่เนาะ
ตัวหนึ่ง
ใช่ไหมเออ
อยู่บ้านแล้ว
เออนี่
อุ้มอุ้มไม่ไหวแล้วครับ
รุ่นโบราณใช่ไหม
มีอยู่แค่นี้เอง
มีแค่นี้เนอะ คุณลูกค้าคะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
รุ่นโบราณ ของโบราณเนี่ยแบบโบราณ
ของโบราณนะคะแต่เราข้างในเป็นกระจกหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าข้างในเป็นกระจกอ่ะพี่
กระติกกระติก อือฮึ เป็นกระจกกระติกกระติกน้ำ
กระติกน้ำร้อนกระติกเก็บความร้อนความเย็นได้ไหม
โบราณเนี่ย ความร้อนความร้อน
หรอกระติกเก็บความร้อนความเย็นไม่อยู่หรอพี่
อืม ก็ดูสิร้อน
<laughs>
แล้วกระจกนี่นะ
กระติกกระติกเก็บความร้อนคุณลูกค้าค่ะแล้วพี่ต้องส่องอะไรขนาดนั้นข้างในเป็นกระจก
เคยมีคนอยู่ข้างใน
เป็นรุ่นแบบว่ารุ่นคลาสสิก หายาก
รุ่นโบราณ
เออแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะพี่ ใหญ่มากเลยนะเนี่ยคุณลูกค้ากี่ลิตรเนี่ยสองลิตรบรรจุน้ำได้สองลิตรคุณลูกค้าขาซื้อไหมลูกซื้อไหมไม่ซื้อนะ
อืม ไปยืมตังค์แม่ก่อน
สีแดงสวยๆลายกุหลาบคุณลูกค้าขาบรรจุได้สองลิตรอันนี้นำเข้าเป็นสินค้านำเข้านะคะ
มีอยู่สี่ชุดแค่นั้นเองนะ
มีแค่สี่ชุดนะคุณลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะเอาใครอยากได้ใครอยากได้เคลื่อนที่ได้เก็บความร้อนได้เนาะพกพาไปได้ทุกที่กระติกเก็บความร้อนคุณลูกค้าสองร้อยเก้าบาทจ้าใบนี้สองร้อยเก้าบาทมีแค่สี่ชุดหมดแล้วหมดเลยนะคะ
นี่ ไม่มีแล้วครับแล้วไม่มีแล้วนะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
อันนี้อัน
เป็นสินค้าหายากแล้ว
อันนี้ขายยัง
จริงๆอ่ะซื้อไปแต่งร้านนะพี่เนาะพวกแบบแนววินเทจพวกอะไรพวกนี้แต่งร้านหายากแล้วเนี่ยพี่อ่ะไม่มีแล้วจริงๆมีเหลือสี่อันสุดท้ายเนี่ยใครชอบประมาณว่าสะสมของเก่าเนาะสองร้อยเก้าบาท
นะ ก็นี่เดอยู่นี่ มีอยู่ที่ มีอยู่ที่
เออพี่นี่แบบสุดยอดเลยนะเนี่ยเออทวีกิจค่ะ
ห้างเราเท่านั้นนะครับที่ทวีกิจนะครับ ลืมลืมลืมขายกล่องทิชชู่ครับ
อ่ะปิดท้ายด้วย
<laughs> ลืม
กล่องทิชชู่ Hello Kitty ค่ะคุณลูกค้าลายลิขสิทธิ์เห็นว่าลายลิขสิทธิ์อย่างนี้วันนี้ก็ขายถูกอีกแหละอ่า
สีชมพูเลยนะ
สาวกคิตตี้วันนี้ไม่ต้องจ่ายเยอะวันนี้ขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลิขสิทธิ์ถูกต้องนะพี่
ถูกต้องถูกต้อง
ยี่สิบบาทจ้ะคุณลูกค้าขาอ่านี่กล่องใส่ทิชชู่เป็นทรงกลมนะคะเปิดตรงนี้จ้ะ
อื ม ใช่ครับ
เออนี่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 ใช้งานง่ายนี่
นี่ อืม
สวยๆน่ารักมีสีเดียวนะคุณลูกค้าสีชมพู
สีชมพูคิตตี้คิตตี้ต้องสีชมพู
ใครสนใจคุณลูกค้าแวะมาได้ที่แผนกเครื่องครัวเนาะแผนกเครื่องครัวคุณลูกค้าอยู่ติดกับแผนกวีแลน
ใช่ สีเหลืองฮัทไลน์
นะคะอ่าอยู่ใกล้กันใกล้กันสินค้าก็เหมือนกันนะคะ
ฮอตไลน์ฮอตไลน์ ใกล้กัน คล้ายกัน
เหมือนเลยล่ะ
ที่พูดว่าเหมือนสิคล้าย
เอาพี่เน่งเวลาแล้ว
นะ
ฝากไว้ด้วยฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากเนื้อฝากตัวครับ
สวัสดีพี่ประสานค่ะแหมพี่ประสานแวะเข้ามาดูด้วยวันนี้อ่า
ภาษภาษาไหนอ่ะ
พี่ประสานพี่ประสานอยู่ อยู่โออิชิราเมง
<laughs>
เอาพี่เน่งเร็วล่ะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะมุมสินค้าราคาพิเศษแผนกเครื่องครัว
ครับผม ใช่ครับ
ย้ำว่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเนาะส่วนของกระดาษทิชชู่ก็ยี่สิบบาทอ่าที่ใส่กระดาษทิชชู่ลิขสิทธิ์นะพิเศษจริงๆตรงนี้มุมนี้กับแผนกเครื่องครัวใครสนใจยังไงสะดวกอ่า F หน้าไลฟ์นะคะแคปหน้าจอแล้วก็ทักไปหาทางช่องทาง Messenger ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินดูแลต่อนะคะหรือคุณลูกค้าจะเข้ามาช็อปที่หน้าร้านก็แวะมาได้ที่แผนกเครื่องครัวแรนนะคะ
ครับผม
เย้ พี่รู้ไหมว่าพี่โชคดีมากเลยทั้งแผนก มีแผนกพี่แผนกเดียวที่เป็นชื่อภาษาไทย
เครื่องครัว ภาษาไทยตรงไหน
เอ้าก็พี่ดูดิวีแลนฮาร์ดไลน์ดีพาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ต
เครื่องครัว
เครื่องครัว พี่ต้องภูมิใจนะเขาไม่เรียกแผนก
คำ
kitchen นะพี่คิดเอาดิ
คำแบบมันนอกมันออกเนี่ย
<laughs> พี่ต้องดีใจ พี่ต้องดีใจ อ่ะลาไปก่อนค่ะอ่ะพี่เน่งว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรจะเข้าใหม่มีมีอะไรจะเข้ามาใหม่บอกลูกค้ารอไหม
ก็ก็ต้องอดใจรอสักนิดหนึ่งครับมีเป็นชม
มีอีกมีอีกเนาะ สินค้าสินค้ามาจะเข้ามาเรื่อยๆอ่าพี่เน่งกำลัง
ต่อไปเราจะย้ายไลฟ์ไลฟ์สดดูนอกสถานที่
เหรอโซนหน้าประชาสัมพันธ์เลยเหรอ
เราเล่นนอกสถานที่
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เอานี่เรื่องจริง
โอ้ ยมันจะดีเหรอ
ดีสิ
อ่าติดตามไว้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะ
เราแล้วจะไปแล้วครับ
คุณลูกค้ายังไงมีอะไรพิเศษอะไรมาใหม่เดี๋ยวเรานำเสนอเรื่อยๆผ่านช่องทางนี้ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราสามสองคนสิ
เดี๋ยวอวยพรก่อนสิ
ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ครับผม
ขำอะไร